รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอรายการคุณค่าวิถีไทย ช่วงที่หนึ่งเปิดประตูชุมชน
แม่ไปให้บ่มา แม่ไปนานออกบ้าน แม่ไปเก็บมาจานใส่ซามาขาย เก็บมาไว้ใส่ซามาต่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคุณค่าวิถีไทยค่ะ วันนี้นะคะมากับคุณอาค่ะ พาคุณผู้ชมมาเปิดประตูชุมชนกับชาวไทยยวนค่ะ กันที่ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
อาไม่ทราบเลยว่าที่ราชบุรีรู้ว่ามีสิ่งที่เป็น คุณค่ามีประเพณีวิถีชีวิตมากมายหลายหลายเผ่าพันธุ์
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามีหนึ่งชาติพันธุ์ที่เรียกว่าไทยยวน
ไทยยวน
เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ที่ชุมชนดอนแร่ จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมไปสัมผัสสิ่งที่มีคุณค่าสุนทรียะทางด้านศิลปะบนอาภรณ์ ผมมั่นใจครับว่าสวยงาม และวันนี้มีทั้งคุณค่าและมูลค่าครับ
เป็นไทยยวนเขาเรียกโยนกนคร มาจาก เชียงแสนจังหวัดเชียงราย เมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่พม่าเขาไปตีเมือง แล้วก็ให้รัชกาลที่หนึ่งก็ให้เผาบ้านเผาเมืองแล้วก็ให้อพยพลงมา ส่วนหนึ่งก็มาอยู่ที่ เชียงใหม่ลำปางแล้วก็มาอยู่ที่สระบุรี แล้วก็ใต้สุดก็มาอยู่ที่ราชบุรีค่ะ
คือก็ <coughs> เป็นที่น่ายินดีนะก็คือวัดเนี่ยวัดระนองเนี่ย เป็นวัดที่คน เชื้อสายไทยยวนที่ได้ย้ายถิ่นฐานมาจาก ทางภาคเหนือหรือทางเชียงแสนก็ลงมาเรื่อยๆมาอยู่ที่สระบุรีบ้าง หรือมาอยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกทางภาคเหนือแล้วก็ มาราชบุรีก็มีหลายตำบลเช่นตำบลดอนแร่ของเราเนี่ยวัดนาหนองเนี่ยแล้วก็มีประชาชนที่เป็นเชื้อสายไทยยวนกันเยอะ มีความเป็นอยู่เหมือนทางคนภาคเหนือทางเชียงแสนทั้งภาษาพูด ภาษาเขียนในสมัยนั้นแต่ภาษาเขียนก็ตอนนี้ก็ลดลงไปแต่ภาษาพูดก็ยังมีอยู่ภาษาคำเหนือภาษาเมืองนะคำเหนือ
สิ่งที่ได้ติดตัวมาจากบรรพบุรุษทุกวันนี้ก็คือการต่อผ้า แล้วก็การทำอาหารสิ่งที่เชิดชูหน้าชูตาของของชาวไทยยวน แล้วก็ภาษาอู้จะอู้กับเมืองขนบธรรมเนียมประเพณีก็จะมีการ ตักบาตรขึ้นทำบุญบ้านแล้วก็การวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา
ที่วัดเนี่ย ตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อองค์เก่าแล้ว ท่านก็ให้ความสำคัญกับคนชาวบ้าน ที่มีความเป็นอยู่ร่วมกันมาเรียกว่าบวรนะคือบ้านวัดโรงเรียนหรือว่าราชการเนี่ย ก็คือท่านก็สนับสนุนในส่วนของ ด้านการศึกษาแล้วก็แจกทุนทุกปีแล้วก็ อาตมาก็ดำเนินการต่อ แล้วก็ในเรื่องของอาชีพโดยเฉพาะยิ่งศูนย์หัตถกรรมทอผ้าเนี่ยที่ มีขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสามสิบหกก็เกิดขึ้นจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในสมัยนั้นท่านอดีตท่านผู้ว่า หม่อมราชวงศ์กมลเทพเทวกุลท่านมาขอใช้พื้นที่ทางวัดก็ยินดีนะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คน ที่บ้านไทยยวนเนี่ยบ้านตำบล ดอนแร่ที่วัดนาหนองเนี่ยได้มีอาชีพ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ผ้าของเรา
ก็คือเป็นหมู่บ้านศีลห้า ก็คือบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยเขาจะมารวมกันมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยวัดเนี่ยเป็นศูนย์รวม เนี่ยอย่างเช่นตลาดเนี่ย ก็ริเริ่มมาจากบ้านวัดโรงเรียน เรามาลงแรงลงร่วมกันทำ
เป็นเวลานานกว่า สองร้อย ปีค่ะ ที่บรรพบุรุษชาวไทยยวนจากเมืองเชียงแสนนำมรดกทางภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เข้ามาลงหลักปักฐานกันที่จังหวัดราชบุรี แม้บางช่วงเวลาค่ะ มรดกทางภูมิปัญญาของชาวไทยยวนเมืองเชียงแสนจะเคยรุ่งเรือง แต่ก็มีเสื่อมถอยไปตามการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย เฉกเช่นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์อื่นๆค่ะ มรดกทางภูมิปัญญาของชาวไทยยวนเมืองเชียงแสน ที่วันนี้กลายเป็นหนึ่งในต้นทุนสำคัญ และเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของชุมชนวัดนาหนอง ตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
ช่วงที่สองต้นทุนชุมชน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ไมค์ก็อยู่ในศูนย์หัตถกรรมค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อย่างที่เห็นข้างหน้าเลยก็จะเป็นจุดที่ผลิตซิ่นทอมือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณพี่ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนคุณพี่แนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อนิพามณีจันทร์ค่ะ
พี่นิพานะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องถามเริ่มทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ
ทำก็อายุประมาณเกือบยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบ
ค่ะ
อืมก็ถือว่าหลายปีแล้ว
คุณย่าเนี่ยเขาก็ให้ท่องจำ
ท่องจำยังไงอะคะ
ใช่ ก็คือสมมติว่าลายเนี่ย ลายที่หนึ่งเนี่ย ขึ้นหนึ่ง ยกหนึ่ง เว้นสาม เว้นสอง ยกหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันมีคอมไง เป็นกราฟออกมา
เป็นกราฟอ๋อ
เนี่ย มันจะเป็นกราฟออกมาแบบนี้
ค่ะ
มันก็จะง่ายไง
อันนี้ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนี่นะคะกราฟอย่างที่พี่นิพาบอก
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือกราฟเอาไว้ดูขั้นตอนการทำ
ใช่ แต่ก่อนจะใช้ท่องจำเอา
ทำใช้ท่องจำเอาอย่างตะท่องจำนานไหมคะกว่าจะ
ใช่ โอ้โห กว่าจะเป็นนี่นานอ่ะ
<laughs> นาน
อืม
แล้วอย่างนี้แสดงว่าแรกๆที่ทำอ่ะก็ ความผิดพลาดเยอะใช่ไหมคะ
เยอะ
อืมแล้วตอนทำตอนนั้นมีความแบบท้อบ้างไหมคะว่าไม่อยากทำแล้ว
ก็ท้อ อืม มี ก็คือฝ่าจะเสร็จผืนนึงเนี่ยมันใช้เวลานาน แต่ก่อนนะทำมันไม่ได้มีไปขายที่ไหน หรือว่าไม่มีรายได้
ค่ะ อืมใส่เอง
เราทำเอาไว้ใช้เองเนี่ย
อืม
เสร็จเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
อืม ก็คือเราไม่ได้นั่งทำทั้งวัน เราก็ต้องมีงานอื่น ส่วนใหญ่เราก็จะไปทำงานอื่นเสร็จ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มานั่งทำ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่คือเสน่ห์ของคนสมัยก่อนที่ต่างจากปัจจุบันที่จริงๆแล้วในยุคนี้ก็ยังเห็นอยู่แต่ว่าเราจะไม่รู้เลยว่าในสมัยก่อนความคิดจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้อย่างนี้ไม่สงสัยอย่างหนึ่งไม่เห็นพี่ถือไอ้แท่งๆอันนี้นานแล้วค่ะนี่คืออะไรเอ่ย
อ๋อ อันนี้คือขนเม่นอันนี้แหละก็คืออาวุธที่เราจะจกลายแต่ละลาย
ขนเม่นเหรอคะ นี่นะคะเอาไว้จกลายนี่นี่
อ่า
นี่เป็นขนเม่นจริงๆใช่ไหมคะทำไมต้องใช้ขนเม่นด้วยคะไม่ได้ใช้
ใช่
ไม้ปกติไม่ได้หรอ
มัน มันมีความนุ่มแล้วมันก็ไม่เกี่ยวเส้นได้เพราะขนเม่นเนี่ยมันจะ
อ๋อ
มันจะไม่มี อะไรอ่ะ มันจะ
นูมันเป็นเนียนๆไปเลย
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะคะ
ห้าสิบคน
ห้าสิบคน
อ่า
โอ้อันนี้พี่เป็นเจนที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ
เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
รุ่นที่เจ็ด
รุ่นที่เจ็ดและอย่างปัจจุบันนี้น้องๆคนที่อายุน้อยที่สุดอะคะอยู่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อายุน้อยที่สุดก็คือก็จะประมาณสิบกว่าขวบอ่ะ
อ๋อสิบกว่าขวบสมาชิกที่ทำผ้าเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่
เริ่มเริ่มก็คืออันนี้
เพราะว่า เพราะว่าสมาชิกเนี่ยที่จะมาทำตรงนี้ได้เดี๋ยวนี้เขามีหลักสูตรที่โรงเรียน
อ๋อ
เป็นหลักสูตร หลักสูตรภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นการสอนเข้าไปในหลักสูตรของโรงเรียนที่นี่
ใช่ ใช่ อ่า
ซึ่งมีแต่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ก็แปลว่าแต่เราอันนี้หมายถึงไม่ได้บังคับเขาหรือแล้วแต่น้องบางคนที่จะสนใจนี้
อันนี้มันก็เป็นวิชา เหมือนวิชาการงานอะสมัยก่อนที่เราเรียนเป็นวิชาการงานอะแล้วเขาเอาวิชาเนี้ยเข้าไปใส่
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เด็กเนี่ย ได้รู้ถึงคุณค่าของผ้าเนี่ย ว่าเราทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเด็กๆให้ความสนใจไหมคะด้วยวัยของเขาแล้ว
ก็สนใจเขาก็มีของมาจำหน่ายนะแต่ว่าเด็กๆเขาจะไม่ทอผืนใหญ่ขนาดนี้เขาจะทอผืนแค่นี้หน้าแค่นี้ผืนเล็กๆใช่ใช้เครื่องนี้แล้วเขาก็จะทำเป็น
ผืนเล็กๆก็ก็ใช้เครื่องนี้เหมือนกัน อืม
ผ้าสบายบ้างแล้วก็ผ้าคาด ผมบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะอ๋อโอ้ยน่ารัก <laughs> ไม่ก็เพิ่งเคยอันนี้ที่เนี่ยจะเป็นที่แรกนะคะที่เห็นว่า
อ่า อ่า
รุ่นที่สืบทอดเนี่ยอายุเพียงสิบขวบเท่านั้นเองโหคุณผู้ชมคะฟังอันนี้แล้วก็ค่อนข้างชื่นใจเลยค่ะเพราะว่าถือว่าที่นี่นะคะก็เพิ่มหลักสูตรให้กับเด็กๆเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สามารถสืบสานต่อยอดของวัฒนธรรมของชาวไท-ยวนได้ด้วยค่ะ
อ่า
ซึ่งผ้าข้างหลังตรงนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นผ้าของชาวไท-ยวนนะคะและอย่างเงี้ยค่ะผ้าลายข้างหลังตรงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างเอาผ้าที่เป็นตัวชูโรงของที่นี่เลยค่ะให้คุณพี่แนะนำได้เลย
ค่ะที่นี่นะคะก็อย่างนี้เขาเรียกสิ้นซิ่ว
อ่าหนูหยิบมานะ
สิ้นซิ่ว
ซินซิ่ว
ค่ะไอ้นี่เขาเรียกสิ้นตามหมู่
ซินตามูสองผืนนี้แตกต่างกันยังไงอะคะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเริ่มมีลาย
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นสิ้นซิ่วเขาใช้ได้สองเส้นสองสีมาผสมกันแล้วก็ทอมันก็จะเป็นลายนิดๆค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนผืนนี้
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกจกใหญ่
จกใหญ่
จะเป็นหยกทั้งตัว ในเนี้ยจะรวมลายอย่างน้อยก็ประมาณเกือบสามสิบลายอยู่ใน้นี้นะคะ
โอ ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าหกเดือนแบบนี้ราคาไม่ธรรมดาใช่ไหมคะพี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ค่ะ
แล้วอย่างลายประยุกต์นี้จะอยู่ที่ประมาณราคาเท่าไหร่อะคะ
อย่างนี้แค่หนึ่งพันเองค่ะ
นี่หนึ่งพันบาทนะ
ค่ะ
ราคากรุบกริบแต่ต้องได้
ค่ะ
เห็นว่านอกจากจะไปผ้าที่เป็นขายเป็นเป็นเมตรเป็นหลาแล้วก็มีการประยุกต์มีการดัดแปลงที่เป็นกระเป๋ามีเป็นชุดด้วยอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ในอดีตการทอผ้าเพื่อใช้นุ่งห่มสะท้อนเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของกลุ่มชน ภูมิปัญญาการทอผ้าจกของชาวไทยยวนเมืองเชียงแสนช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานราก
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
นี่คือรายการคุณค่าวิถีไทย
จะพาคุณผู้ชมนะคะมาเปิดประตูชุมชน
ได้การหล่อหลอมร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนสร้างอัตลักษณ์เอกลักษณ์สำคัญวันนี้เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาและวันนี้มีมูลค่ามหาศาลทำให้เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็งและนี่คือ
คุณค่าวิถีไทยค่ะ
ที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหก ช่วงที่สามชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง
การต่อผ้าเป็นเป็นภูมิปัญญาของเฮาที่ที่ได้สืบทอดกันมาทุกวันนี้ ก็จะภูมิใจมากเกี่ยวกับการต่อผ้าเพราะว่า บุคคลข้างนอกที่เป็นหันปึงก็จะได้รู้ว่าประเพณีของชาวไทยยวน มีการต่อผ้าลวดลายก็จะมาจากโบราณทั้งหมด
พี่ปูคะอยากให้พี่ปูแนะนำผ้าลายผ้าแต่ละชนิดหน่อยค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
ผ้าแต่ละชนิดจะมีชื่อของเขาโดยเฉพาะนะคะลวดลายก็จะมีลายเซียลายหักว่าลายเซียลายเซียก็เหมือนรูปบ้านลายหักก็เหมือนกับทอทอไปแล้วก็จะเป็นลายหักขึ้นมาลายดอกแก้วก็จะเหมือนดอกแก้ว ลายดอกจันก็จะเป็นเป็นเหมือนดอกจันจะบ่มีความหมาย ลวดลาย มีลวดลายหลายลายแต่จะบ่มีลายลายไม้ขึ้นมาเลยจะมีโบราณทั้งหมดลวดลายพวกเนี้ยปู่ย่าตายายได้สอนให้ลูกหลานต่อจนถึงทุกวันนี้แต่สีนี้ยัง เหมือนแบบอนุรักษ์ไว้ว่าจะเป็นสีแดงเขียวดำ
สวยงามแล้วพอจะบอกได้ไหมครับว่าอันไหนเป็นลายดั้งเดิมนะครับ
ลายดั้งเดิมทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นลาย
อ๋
ทุกชิ้นจะเป็นลาย
ดั้งเดิม
อ
ดั้งเดิมทั้งหมดจะไม่มีลายใหม่เข้ามาเลย
อ่า
เนี่ยคือสืบทอดกันมาจากปู่ย่าตายายก็คือลายพวกนี้ทั้งหมดเลย
แต่คลุมด้วยสี
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์คือดำเขียวแดง
ค่ะ
แล้วแต่
ถ้าสีเปลี่ยนไปทุกวันนี้ก็คือเหมือนกับลูกค้าต้องการว่า
อยากเป็น
ให้
อยาก
ลายอะไร
แหวกจากสีอ่ะ
เพิ่มอะไรในลายนั้นอ๋อเพราะตอนที่ไมค์ใส่ผ้านี้ครั้งแรกไมค์ถามว่าเป็นไมค์คิดว่าเป็นผ้าแต่ละชิ้นแล้วมาตัดเย็บกันเปล่าค่ะ
ค่ะ
ทอทั้งผืน
จริงๆก็คือทอทั้งผืนทำทีเดียวเลย
ทอทั้งผืนจบด้วยขนเม่นทั้งหมดค่ะ
เหรอโอ้โห
อืม
มาจากภูมิปัญญาโดยแท้ นี่แหละครับนี่ถึงพยายามจะพาท่านผู้ชมไปเห็นถึงคุณค่าวิถีไทยนะ
ทุกวันเนี่ยทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการ จากการที่เราอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวไทยยวนเอาไว้ แรกๆมีหนึ่งร้อยห้าสิบคนตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งร้อยกว่าคน ทางกลุ่มเขาก็จะได้จัดเป็นการปั่นหุ้นให้ชาวบ้าน จากกำไร หนึ่งปีหนึ่งปีเนี่ยเขาจะแบ่งให้ชาวบ้านอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกำไรจากผลกำไรแบ่งให้ชาวบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกลุ่ม จะมีประมาณล้าน ต่อปี ต่อปีนะล้านสอง เพิ่มรายได้ ให้กับครอบครัว ครอบครัวจะได้อยู่ร่วมกันพ่อแม่ลูกไม่ต้องไปหางานทำที่อื่น
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มีตลาดไทยยวน ที่เป็นตลาดสินค้าของคนในชุมชน มีอาหารมีผ้ามีสิ่งของต่างๆนะ
ตลาดไทยยวนซึ่งจะอยู่ต่างนอกเดี๋ยวจะพาไปชม เป็นสินค้าของชาวบ้านที่เขาจะจะนำมามาขายที่ตลาดชุมชน ก็จะทำให้ผ้าเขาขายดีมากขึ้น
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดชาวไทยยวนค่ะ อันนี้มันไม่ได้กลัวนะคะ ที่นี่เขาเรียกชาวตาลาดจริงๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าวันนี้ มีตลาดสองข้างทางเดี๋ยวเราไปทัวร์กันดีกว่าค่ะ มาที่ร้านแรกเลย แม่ค่ะสงสัยข้อแรกทำไมที่นี่ต้องเรียกว่าตลาดด้วย
ก็เป็นภาษาไทยยวนเป็นภาษาเหนือ
ภาษาไทย ภาษาเหนือ
ภาษาเหนือนี่ก็จะต้องอู้คำว่าตาลาด
วันนี้คุณแม่ขายอะไรอะคะ
อ๋อขายผักปลอดสาร อันนี้จะเป็นถั่ว
อ๋อ ถั่วฝักยาว
อันนี้เป็น
ผัก
ผักสลัด
แล้วอันนี้เป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมอะคะ
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมอะคะแล้วอาชีพหลักคือ
อ่า ทำนา
ทำนาแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อ่า ทอผ้า
หูทอผ้าด้วยก็คือทำทั้งสามอย่างเลย
อ่า อ่า
มาที่ร้านถัดไปค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านนาฮัก อันนี้ขายที่อะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นชุดไทยยวนค่ะ
ชุดไทยยวน
เป็นห้องชุดแลบแดง ขายเสื้อผ้าที่แปรสภาพ ผ้าธรรมดา ผ้าขาวม่า ผ้าขาวม่าบ้านเราเรียกว่าผ้าหัว แล้วก็ผ้าถุง ผ้าทอมือ ที่มีในชุมชนนะคะ เราก็มาแปลงสภาพให้ให้เขาเรียกแปลงโฉม
ร้านจริงๆแล้วอ่ะเป็นร้านบ้านสวนไม้หอมที่อยู่ใกล้ๆกับชุมชนเนี่ยแหละค่ะที่บ้านทำขนมไทย ก็เลยอยากเอามาวางขายที่นี่ให้คนทั่วไปได้กินด้วย <laughs> ก็ที่ทำอยู่ประจำนี่ก็คือมีขนมต้มขนมถั่วแปบขนมชั้นขนมกล้วยขนมฟักทองขนมมันม่วงที่ทำขายอยู่ประจำ
ห้านมรดกยวน ซึ่งห้านนี้จะขายภูมิปัญญาของชาวไทยยวน ซึ่งจะเป็น ผ้าตีนจก วันธรรมดาจะขายอยู่ที่คุ้มในวัด แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ต้องมาช่วยที่ตลาดขายของตรงนี้ ภูมิปัญญาของเขาก็จะเป็นผ้าซิ้นผ้าสีลุ่ง ผ้าสีลุ่งนี่จะอยู่ในราคาพันกว่าบาท ซึ่งมีการพื้นเป็นฝ้ายแล้วก็จกลายด้วยไหม ราคาก็จะอยู่ ที่การทอผ้า ลายยากมากก็ จกทั้งตัวก็สี่หมื่นห้า สี่หมื่นแปด แล้วก็ธรรมดาพันกว่าบาท
ฮ้านสะเทือนคือขายส้มตำนะคะ ก็เวลาตำมันต้องสะเทือนนะคะ ถ้าไม่สะเทือนมันก็จะ คือมีส้มตำมีข้าวเหนียว มีไก่ย่าง มีลาบ มีน้ำตก มีตับหวาน พวกนี้ค่ะ ที่นี่สะอาด อาหารราคาเป็นกันเอง เชิญชวนนะคะ
ส่วนใหญ่จะขายผลไม้พื้นบ้านก็จะมีถ้าเป็นน้าก็มีจะมีมะม่วงมะพร้าว แล้วก็ ชมพู่ มะละกอ สับปะรด
ก็ร้านหนูจะมีกาแฟโบราณ มีชา ชานม ชาเขียวอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มีน้ำโซดา มีน้ำปั่น อย่าลืมแวะมาทานน้ำร้านกาแฟตัวอค่ะ
แล้วร้านวัฒนาเมี่ยงคำค่ะ เนี่ยเนี่ยใบเนี้ยก็เอาแต่ที่บ้านแถวบ้านน่ะคิดเองทำเองมาตั้งสี่สิบบาทค่ะเชิญมาเที่ยวตลาดนะคะมาชิมเมี่ยงกล้วยทอดเนี่ยค่ะ
ห้านนี้ก็ขายของแบบหมู่พื้นบ้าน ทำนากระปลูกไว้พอเรือจากเขาก็จะปลูกน้านาเนี่ยจะปลูกไว้อย่างไว้แถวคะน้าแล้วเขาก็เก็บมาขายถุงนึงนี่สามสิบบาท
สวัสดีค่ะ ชื่อร้านตกหลุมฮักนะคะ ขายขนมครกแล้วก็บ้าบิ่นนะคะ
เชิญ ท่านผู้ชมที่ ที่ได้ได้ได้ดูรายการนี้ ถ้าเกิดนี้แล้วแวะแอลมาแอลมาดูที่ตลาดไทยยวนวัดนานองตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่กินไม่อิ่มเลยค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะเนี่ย แปลกใจจังแต่ว่ากินคนเดียวไม่หมดหรอกค่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะ ไม่จะเอาไปแบ่งกับคุณอาค่ะ เห็นไหมคะ คุณผู้ชมจากชุมชนเล็กๆนะคะ ที่อยู่ใกล้กทมไม่ไกลเลยแค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น คุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่สุดสัปดาห์ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็สามารถมาที่นี่นะคะ เพราะว่านอกจากจะมีของกินอร่อยๆแล้วยังมีสถาปัตยกรรม แล้วก็ผ้าพื้นเมืองค่ะ ที่เราได้ศึกษาอีก ยังไงก็อย่าลืมมาที่นี่กันนะคะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
ช่วงที่สี่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน
ก่อนจากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เปิดช่วงเวลาประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน เพื่อโปรโมทสินค้าจากภูมิปัญญาชุมชนของตนเอง ให้กับคุณผู้ชมที่มีความสนใจและอยากจะอุดหนุนสินค้าจากภูมิปัญญาของชุมชนไทยด้วยค่ะ
ศูนย์ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ของของ ชาวตำบลนาแร่ที่ห่วมขายกันอยู่ที่นี่จะเป็นศูนย์จำหน่ายคนมาดูงานก็จะจะมาที่ศูนย์นี้
มาชมศูนย์หัตถกรรม ทอผ้าวัดนาหนองซึ่งเป็นศูนย์ที่จำหน่ายสินค้าผ้าทอผ้าขาวม้าหรือว่าสินค้าต่างๆของคนในชุมชน โดยเปิดทุกวัน แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มีตลาดไทยยวน ที่เป็นตลาดสินค้าของคนในชุมชน มีอาหารมีผ้ามีสิ่งของต่างๆนะ
ตลาดไทยยวนของเราก็มีสถานที่ ท่องเที่ยวนะคะก็มีรอยพระพุทธบาทเราก็มีประเพณีตักบาตรข้าวต้มมัด แล้วก็ในตลาดเราก็ยังมีอาหารแล้วก็มี ของฝากติดไม้ติดมือแล้วก็มีผ้าจกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีค่ะ
ในฐานะที่เป็น ตลาดไทยยวนก็ขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายที่ อยากจะมาแอวขอขึ้นมาแอวมาช่วยตลาดไทยยวน วัดนาหนองตัวเนอร์มาแอวได้ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อที่นี่เหรอที่นี่ก็จะมีคือว่าบรรยากาศดีผลมีผักที่ปลอดสารพิษ แล้วก็บ่ต้องไปไกลค่ะแถวนี้มีเขามีท้องนาแล้วก็มีดอกไม้สวยๆ ทอผ้าตีนจกแล้วก็ผ้าซิ้นไทยยวนนะคะ มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างอะ
ค่ะ อยากให้มาค่ะ เพราะว่าถ้ามาเยอะๆเนี่ย แต่ละคนเนี่ยแต่ละร้านเนี่ย จะมีฝีมือในการทำแต่ละอย่าง อร่อยค่ะ
ก็ขอเชิญมาเที่ยวได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ เราจะเปิด สิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มาประทับใจค่ะ เพราะอย่างแรกที่มาเลยเราได้ไปชมวัดสถาปัตยกรรมของวัดที่ที่นี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากๆ เข้าไปข้างในเนี่ยอยากจะบอกว่าร่มเย็นจิตใจมากๆ แล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยๆ ได้เจอชุมชน แล้วก็ได้รู้จักประวัติความเป็นมาของชาวบ้านไทยยวนด้วย อยากจะบอกว่าตรงนี้นะคะ ใครที่อยากจะแบบหาสถานที่ใกล้ๆที่มาเที่ยวกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยจะบอกว่าไม้ขอแนะนำที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยค่ะ
มาที่นี่วันนี้คุณค่าในชุมชนแห่งนี้ จังหวัดราชบุรีไม่ไกลจากกรุงเทพครับท่านจะได้เห็นถึงสิ่งที่มีคุณค่าสุนทรียะ ว่าผู้คนดินแดนแห่งนี้ เรามีอารยธรรม ท่านจะเห็นศิลปะภาษาวิธีคิดภาษาพูด หรือแม้แต่แววตา ได้การส่งเสริมสนับสนุนจากภาครัฐ ทำให้สิ่งที่เป็นอาภรณ์ใช้ในวิถีชีวิต มีมูลค่า นี่คือดินแดนที่เปี่ยมด้วยอารยธรรม ทั้งคุณค่าและมีมูลค่ามหาศาล
สัปดาห์หน้านะคะ มายกับคุณอาจะพาคุณผู้ชมไปท่องชุมชนกันที่ไหนก็ต้องติดตามค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม